คำเตือนจากเจ๊ เนื้อหาในมินิซีรีส์เรื่องนี้ถูกสร้างขึ้นหรือดัดแปลงมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ถ้าถามหาสาระแล้วก็ เจ๊บอกเลยว่า ไม่มีค่ะ และที่สำคัญเด็กเล็กเด็กน้อยทั้งหลาย คำพูดและเนื้อหาบางช่วงอาจจะไม่เหมาะสม ดังนั้นไปตามพ่อกับแม่มาดูด้วยเดี๋ยวนี้ พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว เจ๊ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า
เฮ้ยช่วงนี้ของอะไรก็แพง เงินก็ไม่ค่อยพอใช้ แต่ร้านเนี้ยอร่อยหยุดเข้าไม่ได้เลย สวัสดีครับเจ๊
สวัสดี
ช่วงนี้ผมหงอกขึ้นเยอะนะเนี่ยเจ๊ มาเดี๋ยวผมถอนให้ คิดราคาพิเศษเลยสองร้อย
ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเจ๊ไปถอนที่ร้าน
อืม ช่วงนี้ผิวคล้ำขึ้นเยอะเลยนะเจ๊ มาเดี๋ยวผมขัดให้ ผมคิดราคาโคตรของโคตรของโคตรของโคตรพิเศษเลยร้อยเดียว
ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเจ๊ไปขัดที่ร้านเอา
อืมโถเจ๊จะหลงกลผมหน่อยก็ไม่ได้ ช่วงนี้ยิ่งไม่มีเงินใช้อยู่ ให้ตายเถอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ๊ไปตายที่ร้านเอง
แฮ่
อยากจะเชิญเข้ามามีอยู่ในร้านนั้นสดใส ฟื้นฟูหัวใจไปด้วยความหอมของกาแฟ เครื่องดื่มที่น่าทานกับเจ้าของร้านที่แสนหวาน สั่งได้ทุกประการรสรสน่าทานทุกเมนู เข้ามาเข้ามาขยับเข้ามาในร้านถ้าเจอเจรออยู่ เข้ามาเข้ามาขยับเข้ามาในใจ เพราะเจไม่ไปไหน Candy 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 พร้อมเสิร์ฟ เสิร์ฟแล้วให้ทุกคน Candy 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 พร้อมเสิร์ฟ เสิร์ฟรักให้แล้วอยู่รู้ไหมเอ่ย
นี่เจ๊เป็นอะไรเนี่ย เห็นนั่งเศร้าตั้งแต่ผมเดินเข้าร้านมาละ
<laughs> คือว่า
โอ้โหเจ๊ไม่เป็นไรนะใจเย็น
คือว่า
ไม่เป็นไรค่อยๆเล่าเจ๊
คือว่า
โหเจ๊เมื่อไหร่ผมจะรู้เรื่องเนี่ยรีบๆเล่ามาเร็วๆ
คือว่า ที่เล่ามาก็เป็นอย่างนี้แหละ
ที่เจ๊พูดมาเนี่ยก็มีเหตุผลนะครับ
โอ้ ฟังรู้เรื่องด้วยเหรอ
จะไปรู้เรื่องได้ไงเจ๊ค่อยๆเล่ามาก็ได้ไม่ต้องรีบ
อืม คือเจ้าชบาหมาที่เจเลี้ยงไว้อะมันถูกรถชนตายหน้าบ้านเนี่ย
อะไรนะ
แหมตกใจกับกูอีกเนาะ
เจ้าชบาเนี่ยต้องเป็นหมาที่น่ารักมากแน่ๆ เจ๊ถึงได้รักมันขนาดนี้
นี่ไงดูสิ
โหเจ้าชบาเนี่ยน่ารักเหมือนเจ๊เลยนะครับเนี่ย
ตังจะบอกว่าเจ๊น่ารักเหมือนหมาเหรอ
โอ้ยขอโทษครับผมจะบอกว่าเจ๊น่ารักเฉยๆดูสิขนเจ้าชบาปุกปุยเหมือนผมของเจ๊เลย
ตัง อีกนิดกูหอนละ
ไหนลองสิ
บอก เจ๊ไม่ใช่คน
ไม่ใช่หมา
แลกกันคนละตับ
เอ้าวันนี้เจ๊จะไปไหนเนี่ย
ตามเจ๊มาแล้วกัน
นี่เจ๊พาผมมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ก็เนี่ยคือวิธีกงเต็ก ก็เจ๊มีเชื้อสายจีนไงเจ๊เลยอยากจะทำให้เจ้าชบามังอ่ะเป็นครั้งสุดท้าย
แต่ นี่มันหมานะเจ๊
ถึงมันจะเป็นหมานะแต่มันก็คือครอบครัวของเจ๊เจ๊เบ่งออกมาจากท้องผ่านลำไส้และอึของเจ๊เลยนะ
แต่ ปกติกงเต็กเนี่ยเขาใช้กระดาษกันไม่ใช่เหรอเจ๊
ใช่
เอ้าแล้วไหนกระดาษของเจ๊อะ
เจ๊ลืม
เอ้า อะไรของเจ๊วะเนี่ย
<laughs> ดูสิ ช่วงเนี้ยเจ๊หลงหลงลืมลืมไปหมดโถเจ้าชบา จะขึ้นสว่างทั้งทีอ่ะเจ๊ก็ไม่มีอะไรจะให้ อยู่บนนั้นอ่ะจะมีเงินซื้อขนมหรือเปล่าก็ไม่รู้ อาตังหรือพอจะมีเงินสดบ้างไหม
สด เหลือแบงค์สุดท้ายพอดีเลยเจ๊
งั้นเจ๊ขอนะ
อย่าบอกนะว่าเจ๊จะเผาเงินให้ชบา
ใช่ก็เจ๊กลัวชบาจะไม่มีเงินซื้อขนมกินบนนั้น
เผาเงินให้ชบา อ๋อไม่เซ็นไม่เซ็น
<laughs> ดูสิ เจ้าชบาอยู่วงนั้นอะอากาศคงหนาวน่าดูเจ๊อะก็ลืมเตรียมเสื้อกันหนาวไว้ให้ อาตัง งั้นเจ๊ขอยืมเสื้อกันหนาวลื้อได้ไหม
เสื้อตัวนี้เหรอเจ๊
ใช่แล้วก็เจ๊อะกลัวเจ้าชบามังอะจะหนาวแล้วไม่มีเสื้อใส่
อ๋อ make sense make sense
โอ้โห ดูสิ ต่อจากเนี้ย เจ๊คงติดต่อเจ้าชบาไม่ได้อีกแล้ว เจ๊คงคิดถึงมันน่าดู
ทำใจให้เจ๊เจ้าชบาไปสบายแล้ว
อาตัง งั้นเจ๊ขอยืมโทรศัพท์ลือได้ไหม
นี่ครับเจ๊ แล้วนี่เจ๊ไปโทรหาใครเนี่ย
เปล่าหรอก เจ๊กลัววงสว่างอ่ะจะไม่มี ห้าจี ใช้
อ๋อ make sense make sense เฮ้ย ไม่ make sense แล้วเจ๊
อาตาม เพื่อเจ้าชบาเจ๊ขอได้ไหม
ไม่เจ๊
ตัง อย่าให้เจ๊ ต้องใช้ไม้เด็ด เจ็ดกระบวนท่าจอมยุทธนกกระเรียน
ผมว่านี่ไม่น่าใช่นกกระเรียนนะเจ๊ นี่เจ๊เอาจริงเหรอเนี่ย
อ่า เจ๊หมดความอดทนแล้วนะ
ฮะ ยังไงอ่ะเจ๊แย่งผมไปไม่ได้หรอก
ฮะ
ผมไม่หลงกลเจ๊หรอกนะ เฮ้ยเจ๊โทรศัพท์ผม โทรศัพท์ผมเจ๊
ฮัลโหลค่ะจากที่ไหนคะ
สวัสดีครับร้านรับฝากสุนัขนะครับ
อ๋อแล้วรับฝากสุนัขเหรอคะ
ใช่ครับพอดีผมเอาเจ้าชบามาส่งอยู่ที่หน้าบ้านแล้วนะครับไม่ทราบว่าตอนนี้เจ๊อยู่ในบ้านหรือเปล่าครับ
อ๋อเจ๊จำได้ละเอาเจ้าชบามาส่งที่บ้านแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเจ๊รีบกลับบ้านนะ
เดี๋ยวอีเจ๊ เจ้าชบาอะไรมาส่งที่บ้าน
อ๋อพอดีร้านรับฝากสุนัขเขาโทรมาบอกว่าเอาเจ้าชบามาส่งที่หน้าบ้านแล้ว
เอ้า แล้วนี่อ่ะ
น่าจะเป็นหมาของป้าข้างบ้านอ่ะมันพันธุ์เดียวกัน เจ๊จำผิดบ่อยยังไงเจ๊ขอตัวก่อนนะเดี๋ยวเขารอนานไปละ
เอ้าอีเจ๊ แหม ทำก็ได้เจ็บแสบนักอย่างนี้มันต้องใช้ไม้เด็ดเจ็ดกระบวนท่าจอมยุทธนกกระเรียนยะฮู
Candy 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 พร้อมเสิร์ฟ เสิร์ฟแล้วให้ทุกคน Candy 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 พร้อมเสิร์ฟ เสิร์ฟรักให้แล้วอยู่รู้ไหมเอ่ย